ตอนนี้เราก็จะมาแกะกล่องจุ่มวันพิซต่อกันนะครับ นี่จุ๊บ อันนี้ผมน่าจะให้เราน่าจะเป็นการ์ดการ์ดนะครับ โอ้ โอ้ ว้าว มันคือ มันคืออะไรนะ ว่าให้มันแกะหน่อย อ๋อเป็นการ์ดจริงๆด้วย โอ้ ถัดไป ของดีเด่นในวันนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ ทุกคนเห็นอะไรไหม อูโน่ นั่นเองนะครับ ซื้อจากญี่ปุ่นโดยตรงเลย ราคาหลักร้อยขึ้นอ่ะบอกให้อ่ะทุกคนผมเห็นแล้ว หลายบาทเลยอ่ะทุกคน มาแกะ น่าจะแกะแบบนี้นะผมไม่ค่อยรู้ โอ้ อุ้ยสองแพ็คตึงๆเลย ดูฟี่ ดูฟี่ทุกคน นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ จะไป แกะ อันนี้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะจับเลยนะครับสามสองหนึ่งตู้ ก็จะมีตัวพระเอกนะครับวันนี้ ก็จะเป็นเกียร์ห้านะครับ อันนี้ เกียร์ห้า นะครับ เขาจะเรียงตัวเลย เกียร์สี่ ร่างปกตินะครับ อันนี้โซโลอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับผมยังดูไม่ถึงน่าจะเป็นโหมดอาชูล่าสักอย่างไม่ก็ โหมดอะไรสักอย่างอ่ะทุกคน ถัดไปก็จะเป็น อืม นามินะครับ มันเยอะมากเดี๋ยวผมค่อย ค่อยไปทำคลิปแยกอีกทีนึงนะครับทุกคน บอกให้คนถัดไปคืออุซุป ตึ๊บ เดี๋ยวนี้ผมก็จะแบ่งเป็นคลิปเล่นฮูโดอีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่ครับ ให้ดูก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวสำหรับ คลิปที่กิน ขนมญี่ปุ่นนะค่อยแบ่งแยกอีกทีหนึ่งเหมือนเดิมครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย